โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆชาว Iruna Thailand ที่น่ารักด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมาสอนทำคลิป สอนทำ skill แยกร่างรุมตีเวล2ของนินจานะครับ ก็วันนี้ก็มันอัปเดตเข้ามาแล้วแหละแยกร่างรุมตีเวล2นะ ก็เข้ามาในเซิร์ฟไทยละ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ โอเค สถานที่ทำก็อยู่เมืองมินาอุระนะครับ ก็ เมืองที่ผมยืนอยู่นี่แหละ ก็เข้ามาหลาย skill เลยแหละนะ โอเค ก็เดินตามผมมา เดี๋ยวผมก็จะ พาไปดูว่ามันทำตรงไหนนะครับ โอเค เดินตามมันเลย โอเคนะครับ ก็เข้ามาข้างในนะ ก็ จะเจอตัวที่ชื่อ ซุยชินนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ กดไปเลยนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ไปกดรับเอานะครับ รับ quest ที่ตัวนี้นะครับ แต่ผมรับมันแล้วไง มันให้หาของตามนี้นะ มันจะให้หา ขนมนุษย์หมาป่า5ชิ้น ตีบอสเกาเซล1ตัว กิงกังเทส50ตัว แจ็คบอสก็ตี50ตัวนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ตีครบหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะพา เพื่อนๆไปดูกันนะครับว่า ของมันหาจากไหน แล้วม่อนมันอยู่แบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากบอสเกาเซลก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไป โอเคครับ ก็เราก็ต้องตีบอสเกาเซล1ตัวนะครับ โอเค ก็ตีแค่1ตัวนะ โอเค เดี๋ยวตัดไป ดูอย่างต่อไปเลยป่ะ ก็เจ้าบอสเซอร์เบล่าเนี่ยครับ ก็ ต้องการขยะ1มันก็5ชิ้นนะครับ ขยะ1มันก็คือ ขนมนุษย์หมาป่านะครับ ใช้5ชิ้นนะครับสำหรับใครที่ตีไม่ไหวนะครับ ก็ไปหาซื้อบนเกาะได้นะครับ โอเค แล้วก็ไปดูอย่างต่อไปกันเลยป่ะ โอเค เจ้าแจ็คบอสนะครับ เราก็ต้องตี50ตัวนะครับนะ50ตัว โอเค ตี50นะ ย้ำว่า50นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะป่ะ โอเค ก็เจ้าตัวกิงกังเทสนะครับ ก็ตีทั้งหมด50ตัวนะครับ โอเค ตีครบแล้วเราก็ไปส่ง quest ที่เมืองมินาอุระกันเลยป่ะ นะ ถ้าตีครบหมดแล้วให้แนะนำให้ไปกดเช็คที่ quest ก่อนนะครับ ว่าเราตีครบหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมตีเกาเซลครบแล้ว กิงกังเทสครบแล้ว แจ็คบอสครบแล้ว ขนมนุษย์หมาป่าครบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปส่ง quest ที่เมืองมินาอุระเลยนะครับป่ะ โอเค ก็มาถึงเมืองมินาอุระแล้ว ก็เดินเข้าไปส่ง quest เลยป่ะ กดส่งพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้แยกร่างรุมตีผมเป็นเวล1อยู่นะ ที่ผมกดอยู่เนี่ยเห็นไหมโอเค ผมก็จะส่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แยกร่างลุมตี level up นะครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่า skill เลยนะครับ ก็ แยกร่างลุมตีแล้วก็อัพเป็นเวล2ได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมเป็นเวล2แหละ โอเคนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อๆไป ก็ สำหรับ skill พวกนี้นะ ไอ้ฟ้าสั่นดินสะเทือนเวล3เนี่ย เงาลมกด เพชฌฆาตไร้เสียงอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไอ้ skill ที่เหลือต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปทยอยให้นะครับ ทยอยทำให้นะครับ เป็นตอนๆเป็น EP ไปนะครับ โอเค ก็ไปละ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย